ค่ะมาค่ะ ถวายผ้าป่านะคะพระอาจารย์มาแล้วค่ะ นั่งเชิญนั่งค่ะ ถวายผ้าป่าแล้วเราก็จะกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนะอร่อยอร่อย
Test. เออ มักฟ้อนตากแดด ฟ้อนแล้วก็นั่นเนาะม่วนไปข้างหน้าฮึบฮึบ เป็นแต่ว่าเฒ่าง่ายหรอกแต่ละคนล่ะ เออ ดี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  ดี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  ว่าเป็นหยังดอกที่ฟ้อนได้โดดว่าเป็นหยังเดียวผู้เฒ่ามาพ่อผู้เฒ่า มันก็เลยม่วนน่ะนะ อ๋อ โอ้โอ้ผู้เกิดโดนดิ เออผู้เกิดโดนมาพ่อผู้เกิดโดน มันก็เลยม่วนไปข้างหน้า เออ นอนพัดลม สายพัดลมเราดึงมา เออ จริงๆแล้วเนี่ยรับข้างในจะเย็นมากแต่ว่านี่ก็คือให้บรรยากาศร้อน ตั้งใจให้มันร้อน พร้อมแล้วยกต้นกันขึ้นนี่ละมกทายกอยู่กับหมองนี่ละ ตั้งจิตตั้งใจเด้อ นะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะทานังเม ปริสุทธังอมุลละโห ศีลทานัง นิยาเทมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายต้นการกับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทินสาธุ บุญ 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 อันนี้ของหน่อย เอาอนุโมทนาบุญสำหรับพี่น้องมาตุ่มมาหุมกันเนาะ เอานั่นมาแจกไปนะแจกพวกแห่ต้นกัน พระสังเรียกทรัพย์ ก็จะสงสัยมันอย่างเนาะพระสังเรียกทรัพย์ พระสังกลางป่า เงาะ อยู่ในคาบพระสังพระสังอยู่ในคาบเงาะ เอามาแจกเฉพาะคนที่ยังไม่ได้นะแม่ๆที่มาแห่ต้นกันเนี่ยตามบ้านแจกเลย
คุณยังไม่ได้แต่คุณแม่มาใหม่
รุ่นเดียวรุ่นแรก พระสังเรียกทรัพย์แกออกใส่เลยแต่ว่าโรคหัวใจห้ามเพราะว่ามันจะเป็นโรคทันทีรวยไวไหม มันจะสัก ต่ำเลย ตีคันว่าเป็นโรคหัวใจใส่เลย เอามืออื่นนี่แหละเนาะ มีปัญญาซื้อเข้าไปเลยเนาะ1036ซื้อโหลดก็ถือกับ งวดหน้า แมน ให้พรข้างในเด้อสองคน พระสังเรียกทรัพย์ พระสังเรียกทรัพย์ ตกน้ำก็บ่ไหลตกไฟก็บ่ไหม้เป็นไข้ก็บ่ตาย นอนบ่หลับไปโลด มีแนวกวนหลายๆ วัน กระสับกระส่าย มันมุดมีงิดหยัง มีแนวกวน ย่างใส่โลด ก็บ่อยากแนะนำไปนี่ ไปหาลงน้ำลงปลาเนี่ย ย้านมันพญานาคบ่ได้ย้าน <laughs> พญานาคก็มากวนเนาะยายเนาะ อ้าว รับพรเด้อ จะได้ไปกินข้าว น้ำอยู่ทางพี้เด้อ น้ำอยู่พี้ก็มีก๋วยเตี๋ยว โรงทานอาหารเฮา อาหารลาวๆ เฮา อีสานบ้านเฮาหลายๆ อย่าง พี่ๆ ข้าวปลาหน้าน้ำ ไปเบิ่งโรงครัวใหม่พร้อม เพิ่นเฮ็ดกันอยู่แต่ครบๆ อยู่ข้างในนี่ อันนี้เจดีย์ ผู้ใดบ่ทันเฮ็ดกันก่อเจดีย์ ผู้ใดบ่ทันได้ผ้าป่าลอยฟ้าเวิงเวิงเวิงอยู่นะ โอ้ย ธรรมดาเนาะ ยายเนาะ ที่สร้างศาลาใหม่พุ่นน่ะ ปลายปีจะพาฉลองโบสถ์ <coughs> ปลายปีจะได้ศาลาหลังใหม่เด้อ เบิ่งไว้หลังนี้ รื้อว่าทั้งสองหลังนี้ต่ำหมด น้ำท่วม ขี้คร้านลอยไปหาพี่หาน้อง เอารับพร เอวังโหตุ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เรียบร้อย เอานับ นี่พอนับแล้วก็ต้นกันกลับตัวซุมเจ้า คันบ่นับก็รวมๆ หมดเลย กรรมการเพิ่นนับ นับเองก็ได้ เกิดนับไปนับมาได้ล้านหนึ่ง ข้อยสิเป็นลมก่อนนี่ หงายท้องปะงัง นั่งฟ้อนกันงานหลายให้ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวว่าทันได้สุกแล่นอยู่ เด็กเสียงเพลงบ่ได้เลย แล่นไปดักเขาอยู่บน มันก็เงินคักหลาย ตำบักหุ่งพริกก็บ่ทันเอาลงครกซ้ำเลย แล่นไปบน เอ้ย เขาทาอยู่เลย เขาทาแท้ว่ะ ฮะ ฮะ แม่นบ่ แม่นบ่ จัดไป จัดไป เดี๋ยวค่ำจักหน่อยเดี๋ยวสิให้ฟ้อนอยู่ดอก บ่ได้ฟ้อนงามสิมีรางวัลพิเศษให้ เขาเรียกว่า ฟ้อนเชิญข้าว เชิญขวัญข้าว ประมาณบ่าย 4 โมงแลงพุ้นล่ะ ฮอดบ่าย 5 โมงแลง 4 โมงแลงฮอดบ่าย 5 โมงแลง ผู้ใดฟ้อนแอวดีๆ สิมีรางวัล ฟ้อนเชิญขวัญข้าวแล้วก็โปรยทาน หยุมมาโลดบัดมันสิแจกทาน คันบอกว่าแจกทานบ่บอกเด็กน้อย มันสิมันอยู่กันเล็บหลุดอีกเนาะยาย แต่แจกอยู่วันเกิดพุ้นน่ะ เด็กน้อย ขึ้นกระเซ้าแจก คันแม่นบุญเนาะผู้บ่จมก็มีเด้เนาะโอ้ยเป็นหยังบุญเนาะเพิ่นเอามือเดียวกันเฮาบ่ได้ไปออกจากบ้านหลายเทื่ออันนี้ผู้บุญเด้ บัดนี้ผู้บุญบัดนี้โอ้ยเพิ่นจากไปสูญเสียได้เสียทรัพย์กิจไปซอยเพิ่นก็ยังเป็นบุญเนาะแต่ผู้บ่เป็นบุญเด้บัดนี้แม่โอ้ยมันตายดูแม่มันเด้ กูเสียเงินกับวาสนาสนาย บุญกับมือเดียวกันมันยากยิ่งเปียงเงินกูอีกเนี่ย ผู้บ่เป็นคนบุญหรอวะ อันผู้มีบุญเนี่ยโอ้ยมีบุญเบิดขอเฮ็ดบุญอันเฮ็ดบาปว่าเลย โอ้ยพอพี่ละเราได้หมอนได้เลย ได้หมอนได้กะละมังแม่แล้วก็ได้กะละมังคนนั้นแม่อ้วนแล้วได้ยังไงได้กระเป๋าป้าได้กระเป๋าอ่ะ โอ้ยคนนั้นยกโซ่เลยปะโถ กระเป๋ายังคักคนนั้นอุ้ยคุณนายอ้วนคนนี้แม่ คนนั้นโอ้ย พอจำนงกับแม่วงเดือนซ้ำใจโดดนอนอยู่สกจกว่าได้ยัง มียายหนึ่งไปสมัครเรียนเราว่าเราผิดหวังแม่โรงเรียนผู้สูงอายุ เราบ่ได้หนังสือเราสิไปเรียนก็เอ้ยกอไก่ก็ไข่เราวันไปแล้วนะพาเราจะฟ้อนเราเสียใจเลย เรานึกว่าจะไปสอนหนังสือก็เอ้ยกอไก่แล้วก็ไข่นี่เราบ่ได้หนังสือ เราผิดหวังอย่างแห้งอันผู้ว่าเนี่ยเขายายวิ่งมันว่ะถ้ามาบอกให้ฟังยายวิ่งใช่ไหม แม่วิ่งแล้วว่าโอ้ยขน้อยผิดหวังมาตอนขน้อยมันปัจจุบันโยมไปเรียนกอเอ้ยกอไก่กออากาขออาขาแล้วบ่ได้หนังสือเนาะเราไปเรียนมาจะฟ้อน เอาไปมาจะของม้วนว่าเขาบัด ตักเขาให้ม้วนว่าเขาลืมว่าตัวหนังสือ ได้วิ่งเอาไปว่าม้วนว่าเขาเลยลืมว่าตัวหนังสือบัดเนี่ยโอ้ยที่แรกเราไปจมไอ้ตามาว่าโอ้ยอาจารย์ขน้อยไปเรียนขน้อยไปผิดหวังนะมันว่า ขน้อยคนสอนหนังสือมันไม่ได้สอนมันว่า สาธุโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลชัยพฤกษ์เนี่ยลงงามใช่ไหมเนี่ย2710
สาธุ
10เนี่ย อย่าลืมเรื่อง10ใหญ่นำมาลง มีบ้านขายบ้านมีงัวขายงัวมีผัวขายผัว ซื้อรถ <laughs> กล้าว่าฮะเดี๋ยวนะกล้าว่าแต่ตอนผัวมาอยู่นี่ล่ะ โอตีโอตีคน โอตี คอยซื้อมาคอยซื้อมาคอยคนซื้อราคาแพงเลยคอยราคาแพงเลยราคาแพงให้ ราคาแพงให้ราคาแพงให้อ่ะไปกินข้าวได้แม่เด้อ แม่เขาแนะนำไปกินข้าวเพี้ยลงครัวข้างหลังนี่เด้อเดินไปเย็นๆสวนผักแก้ลั่งนี่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวฝั่งนี้น้ำก็ตั้งไว้เป็นระยะระยะ ส่วนน้ำส้มน้ำหยังไปสั่งลูกสั่งหลานเด้อ ลูกหลานเพิ่นเฮ็ดให้อยู่หั่น อยู่หม่องสอยดาวนั่น ใผอยากลุ้นรางวัลใหญ่ รถจักรยาน จักรยานอีหลีนี่เด้ บ่แม่นจักรยานยนต์เด้ จักรยานอีหลีนี่มันดอก คันแม่นอาตมาก็จะเปิดเพลงให้เพิ่นย้อนอีกเด้